สวัสดีครับอยู่กับผมคุณนั่นเลยนะครับผม ก็ วันนี้นะทุกคนผมก็จะพาเพื่อนๆนะ มา <coughs> แบบหนึ่งครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมคุณนั่นเล่นนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาหาดักปลาด้วยตะข่ายนะทุกคนที่แม่น้ำเมยนะทุกคนนี่นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเมยนะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งพม่านะทุกคน อ่าแล้วก็คนแถวริมแม่น้ำเมยใช่ไหมครับทุกคนช่วงที่แบบว่าช่วงบ่ายๆช่วงแบบอ่าช่วงประมาณที่เราควรจะอาบน้ำตอนบ่ายๆนะประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะทุกคนชาวบ้านทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่าเขาก็จะลงมาอาบน้ำกันริมแม่น้ำเมยนะทุกคนอย่างเช่นฝั่งนู้นนะนี่ก็จะมีแบบอาบน้ำอยู่ตรงนั้นจุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็นู่นอีกจุดหนึ่งนะทุกคนแล้วก็จะมีฝั่งไทยด้วยนะฝั่งไทยก็จะมีน้องๆมาอาบน้ำเล่นกันแถวนี้อยู่จุดหนึ่งนะทุกคนโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะพาทุกคนไปหาดูจุดที่ผมจะดักตะข่ายนะจุดที่แบบอ่าผมคิดว่าจะมีปลาอาศัยอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นจุดไหนแล้วก็จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกัน คือระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมาใช่ไหมผมก็เจอผลไม้ป่านะทุกคนก็อันนี้เป็นผลไม้อะไรผมไม่รู้นะเอ่อเหมือนองุ่นนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่องุ่นนะเอ่อแล้วเวลาต้นมันจะขึ้นนะมันจะขึ้นอยู่ฝั่งอ่าใกล้ๆกับแม่น้ำนะทุกคนเพราะว่ามันแบบน่าจะชอบน้ำนะทุกคนนี่ลูกมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะก็จะออกดำๆนี่นะทุกคนวิธีการกินก็เอ่อง่ายมากเลยนะทุกคน
ใส่เข้าปาก
แบบ <laughs> รู้ทัน
<laughs> เออ
อ่าเดี๋ยวใส่เข้าปากแบบนี้นะแล้วก็กัดกัดกัดบีบบีบบีบให้แบบน้ำมันไหลออกมานะทุกคนน้ำมันก็จะออกหวานหวานนะทุกคนนี่เปลือกมันนี่กินไม่ได้นะแล้วก็เอาออกมาทิ้งส่วนน้ำมันก็กลืนเข้าไปถ้าเกิดว่าเรากินมากๆนะมันจะทำให้ลิ้นเราเป็นสี
ก็คือ
นี้แหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ เอ่อทุกคนมีหมาป่าเห่าเราด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นหมาใคร อาจจะใช้มาทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะอ่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพูดเล่น ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมานะทุกคน ผมก็ได้แบบอ่าเจอคุณป้ากับอ่าคุณลุงนะ นั่งตกปลากันนะทุกคนนี่ ก็จะนั่งตกปลากันช่วงอ่าตอนบ่ายแบบนี้นะทุกคน ปลามันจะกินดีหน่อยนะ ถ้าเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงปลามันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะทุกคน ต้องเป็นแบบช่วงเช้าทีนึงแล้วก็ช่วงบ่ายทีนึงนะทุกคน ก็นั่งตบกันแบบชิวๆเลยนะทุกคน เอ่อคือ ทุกคนตอนแรกผมตั้งใจไว้ว่าจะมาดักปลาตรงนี้นะ แต่ก็แบบมีคุณลุงกับคุณป้านั่งตกปลากันอยู่นะ ผมก็จะรอให้แบบท่านเขาแบบอ่าตกปลากันเสร็จก่อนนะทุกคน แล้วผมจะทำการดักตะข่ายของผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งรอคุณป้ากับคุณลุงตกปลากันก่อนเลยทุกคน นี่นะที่แบบคุณป้าเขาตกได้นะทุกคน
โอ้
คือเมื่อกี้นี่ผมมีความผิดพลาดนิดนึงนะ เราลงมาถามคุณป้าเขาแล้วคุณป้าเขาบอกว่าเขามากันตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคนก็นี่นะคืออ่าปลาที่คุณป้าเขาได้นะทุกคนก็ปลากระทิงน่าจะตกประมาณสิบกว่าตัวนะทุกคนแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งนะโอ้ตัวนี้แบบตัวยาวๆเลยนะทุกคน นี่ก็คุณป้าบอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะก็ขอดูของคุณป้านิดหนึ่งนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่ชอบวิถีชีวิตการทำมาหากินแบบนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะทุกคน นี่นะทุกคนคือเป็นวิถีชีวิตของคนที่แบบอยู่ตามชายแดนแล้วก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำเมยนะ ก็จะหากินแบบตามวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะทุกคน นี่ เมื่อกี้เราไปดูอ่าปลาที่คุณป้าเขาได้แล้วนะ แล้วเราก็มาดูว่าคุณลุงได้ปลาไหมนะทุกคน นี่นะ คือการหาเช้ากินค่ำของที่นี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปไหนเราแบบได้ผักมาเราก็เก็บผักมากินนะทุกคนก็เราไม่จำเป็นต้องซื้อกินนะทุกคน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ อันนี้เราก็แบบสามารถกินได้แล้วมื้อหนึ่งนะทุกคนโอ้แบบสวยงามมากเลยนะทุกคนแบบวิวดีด้วย นั่งตกปลาไปด้วยชมวิวไปด้วยนะทุกคน ก็ ตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้แบบนั่งรอพี่เขาสักพักหนึ่งแล้วก็แบบเออผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมจะรอต่อไปแบบอ่ากลัวว่ามันจะมืดนะทุกคนถ้าเกิดว่ามืดนั้นผมต้องกลับบ้านไกลอยู่นะไม่อยากจะกลับบ้านดึกๆนะทุกคนเพราะว่าต้องกลับไปอาบน้ำอะไรพวกนี้อาบน้ำตอนดึกๆมันแบบจะทำให้เราไม่สบายได้นะทุกคนเพราะว่าอากาศแถวนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะทุกคนผมก็เลยแบบตัดสินใจหาจุดใหม่ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เจอจุดนั้นแล้วนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแถวๆนี้นะ เมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้โชว์ตะข่ายผมเลยนะทุกคนนี่ นี่นะตะข่ายของผมนะทุกคน ก็ไม่ยาวมากนะแล้วก็ขนาดก็ประมาณหนึ่งนิ้วโป้งนะทุกคนสามารถได้ปลาได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้วจนถึงสามนิ้วนะทุกคนถ้าเกิดว่าปลามันมีนะเดี๋ยวผมจะเริ่มไปดักตะข่ายของผมเลยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะทุกคนไป ตอนนี้นะทุกคนผมต้องแบบเดินไปวัดระดับน้ำดูนะว่าอ่าแถวๆนี้มันจะลึกขนาดไหนนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่เดินสำรวจดูก่อนถ้าเกิดว่าเราไปปากเลยมันจะมีแบบจุดที่น้ำตื้นแล้วก็น้ำลึกนะทุกคนจะทำให้แบบอ่าตะข่ายของเราที่เราดักไว้นี่มันจะไม่ balance กันนะทุกคนมันจะทำให้แบบตะข่ายของผมลอยน้ำนะทุกคนมันก็จะไม่โดนปลานะเพราะว่าปลามันจะว่ายอยู่ใต้น้ำนะทุกคนมันจะมีบางตัวที่แบบว่ายเหนือน้ำนะแต่ว่าจะมีน้อยนะทุกคนส่วนมากมันจะว่ายอยู่ใต้น้ำนะทุกคนเพื่อที่แบบมันจะหากินพวกสาหร่ายหรือว่าอะไรของมันนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปสำรวจดูนะ ก็ น้ำจะอยู่ที่ระดับ ต่ำกว่าเอวนิดนึงนะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะทุกคนน้ำมันไม่ค่อยลึกมากถ้าเกิดลึกมากคือมันจะไม่พอดีกับตะข่ายของผมนะทุกคนเพราะว่าตะข่ายของผมนั้นแค่ประมาณเม็ดหนึ่งนะทุกคนเม็ดกว่าๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการดักตะข่ายเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนในการจะวางตะข่ายนะเราต้องมีจุดที่เราจะใช้มัดกับตะข่ายนะทุกคนเพื่อที่แบบมันจะได้ยึดติดกับตะข่ายได้นะทุกคนดังนั้นผมต้องหาไม้เพื่อที่มาทำเป็นแบบฐานหรือว่าจุดที่มันจะมัดตะข่ายนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะ ไม้อันนี้คือสำคัญมากเลยนะทุกคนเราต้องแบบให้มันแน่นดีมากนะทุกคนถ้าเกิดอ่าอ่อนๆแบบนี้นะ เวลาตอนกลางคืนน้ำพัดไปหรือว่าอะไรมันจะทำให้น้ำหนักของตะข่ายเราหนักขึ้นนะแล้วก็อาจจะทำให้ไม้อันนี้แบบหักลงหรือว่าหลุดได้นะทุกคนดังนั้นเราต้องหาก้อนหินใหญ่ๆมาทับข้างล่างไว้นะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเริ่มทำ โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ฐานของผมค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการมัดตะข่ายของผมเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยตะข่ายไปเรื่อยๆนะทุกคนจะค่อยๆปล่อยไปนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปล่อยตะข่ายของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่เพื่อไม่ให้แบบอ่าเราประมาทนะทุกคนเราต้องหาก้อนหินมาทับไอ้ตะกั่วของเราไว้อยู่นะเพื่อที่แบบเวลาตอนกลางคืนอ่าเวลาน้ำมันแบบพัดมาแรงๆมันจะได้ไม่ต้องลอยได้นะทุกคนเพราะว่าตอนกลางคืนนั้น ปลามันแบบจะว่ายไปว่ายมาหาอาหารนะทุกคนจะเข้ามาในฝั่งแล้วก็มาหาอาหารแล้วก็จะกลับลงไปน้ำลึกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเอาก้อนหินมาทับตะกั่วของผมเลยนะก็ไม่ต้องใช้ก้อนหินใหญ่นะทุกคนใช้ก้อนหินพอประมาณที่แบบจะมีน้ำหนักได้ประมาณแค่นี้นะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ <coughs> ตอนนี้นะ ผมก็ได้ทำการดักตะข่ายแล้วก็เช็คความเรียบร้อยของตะข่ายเสร็จแล้วนะทุกคนคือ การที่ผมเลือกจุดนี้ในการดักตะข่ายนะทุกคนเพราะว่าผมมีเหตุผลนะนั่นก็คือ อ่าตรงนี้น้ำมันจะนิ่งใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ตรงนั้นน้ำมันจะแบบแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวหน่อยนะเวลาปลามันว่ายน้ำอยู่น้ำเชี่ยวๆใช่ไหมทุกคนน้ำที่มันแรงๆใช่ไหมมันว่ายน้ำมันก็แบบ เหนื่อยได้นะทุกคนดังนั้นมันก็แบบจะหาน้ำนิ่งๆในการพักเหนื่อยนะทุกคนมันก็จะเข้ามาในน้ำนิ่งๆแล้วพอมันเข้ามามันก็จะมาโดนตะข่ายที่ผมดักไว้นะทุกคนนั่นแหละนะ ก็ตอนนี้มีเรือใหญ่กำลังลงมาลำหนึ่งนะทุกคน ค่อนข้างนี่แบบจะใหญ่มากเลยนะทุกคนดูเลยครับผม
ใหญ่เลย ใหญ่อย่างนี้เลย เล่นเลย
เห็นไหมครับทุกคน นี่คือ ข้อดีของการเอาก้อนหินไปทับตะกั่วไว้นะทุกคนเวลาแบบเรือใหญ่หรือว่าเรือเล็กที่แบบ สัญจรไปมานะมันจะมีน้ำที่แบบอ่า มากระแทกฝั่งนะทุกคนเวลามันโดนตะไคร่แล้วถ้าเกิดเราไม่เอาก้อนหินทับอ่าลูกตะกั่วเราไว้นะมันก็แบบจะลอยน้ำแล้วก็จะทำให้ปลาแบบไม่ติดได้นะทุกคนนี่คือตัวอย่างข้อดีนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูพร้อมกันว่าตะข่ายที่ผมดักไว้นั้นมันจะได้ปลาหรือว่าไม่ได้ปลายังไงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับไปพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูพร้อมกันว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลายังไงนะ ไปกลับไปพักผ่อนกัน <laughs> สวัสดีครับอ่าสวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะตอนนี้ผมก็ได้มาลงมาถึงแม่น้ำเมยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าตะข่ายที่ผมดักไว้เมื่อคืนนะอ่าที่ผมดักตะข่ายไว้เมื่อคืนก็จะอยู่ข้างล่างอีกนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะดำน้ำลงไปนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้อ่า ดำน้ำลงมาถึงจุดที่ผมดักตะข่ายไว้เมื่อคืนแล้วนะนี่นะทุกคนตะข่ายที่ผมดักไว้เมื่อคืนนะแล้วก็ ผมลงมาเมื่อกี้ผมเห็นปลาติดตัวหนึ่งแล้วนะอยู่ข้างบนนู่นนะทุกคนสีขาวๆนะ ช่วงเช้าแบบนี้ก็จะมีชาวบ้านออกมาทำมาหากินกันนะทุกคนก็จะขับเรือไปหาปลาหรือว่าหาอะไรทำกินนะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บตะข่ายของผมเลยนะ มามาดูกันว่า ตะข่ายของผมที่ผมดักทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยมันจะได้ปลากี่ตัวนะทุกคนแต่ที่แน่ๆได้แล้วนะตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บกันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะทุกคนนี่ โว้ นี่นะทุกคนปลาที่ผมได้นะก็ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะทุกคนนี่ ข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตรงนี้หลายตัวเลยนะแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งนะทุกคน นี่ก็จะเป็นปลากดนะทุกคนลูกปลากดอ่าตัวขนาดยังเล็กอยู่นะตัวแม่มันเนี่ยขนาดอาจจะเท่าคนหรือว่ามากกว่าคนน้ำหนักจะอยู่ที่หกสิบถึงเจ็ดสิบเลยนะบางตัวนะทุกคนโอเคอ่านี่ก็คือปลาที่ผมดักได้เมื่อคืนนะแล้วก็ผมมาดูเช้านี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็เลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะว่ามีปลาอะไรบ้างนะทุกคนมามาดูกัน โอ้ทุกคนนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะถือว่าเป็นอาหารเช้าของเรานะทุกคน อันนี้คือ วิธีการหาค่ำกินเช้านะไม่ใช่หาเช้ากินค่ำนะทุกคนอันนี้คือวิถีชีวิตการหาค่ำกินเช้าคือเราเริ่มหากันตั้งแต่ช่วงตอนเย็นหรือว่าใกล้จะค่ำมืดนะแล้วเรามาดูกันอีกทีนึงตอนเช้าแล้วก็จะเอาปลาพวกนี้กลับไปทำเมนูอาหารนะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำการแกะแต่ละตัวแล้วก็ เอาเรียงไว้ให้ทุกคนดูเลยนะ นี่นะทุกคนนี่คือปลาที่ผมได้นะซึ่งก็มีตัว ตั้งแต่ไซส์เล็กหนึ่งนิ้วนะทุกคนหนึ่งนิ้วแล้วก็จนถึงประมาณ เกือบจะสามนิ้วนะตัวนี้นี่ ขนาดค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะตัวนี้ ก็ได้ประมาณกี่ตัวอ่าสองสี่หกแปดสิบได้สิบสิบเอ็ดตัวนะทุกคนรวมกับตัวใหญ่ตัวนี้นะก็ได้สิบเอ็ดตัวนะถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปวิถีชีวิตการหาปลาแบบชาวบ้านชาวประมงแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวตะข่ายของผมอันนี้ผมก็จะใส่ถุงแล้วก็จะเอากลับบ้านนะทุกคน โอเค ก็นั่นเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับผม